รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตา วันนี้นะคะครูพินมารีวิวนะคะน้อง SM สมส่วนต้องบอกเลยนะคะว่ากินเองกินจริงกินทุกวันนะคะ กับตัวนี้นะคะตัวช่วยนะคะสำหรับคนที่ติดนะคะชานมไข่มุก ชาคงชาเขียวกาแฟกาแฟนะคะที่เราซื้อตามท้องตลาด อาจจะมีน้ำตาลนะคะ และนะคะใส่นมเยอะด้วยนะคะทำให้เราอ้วนง่ายนะคะ ทุกคนคะซึ่งครูพินค่ะเคยกินมาแล้วนะคะนะชาเขียวชานมไข่มุกทุกวันวันละหนึ่งแก้ว น้ำหนักขึ้นไม่รู้ตัวค่ะทุกคนค่ะทีนี้ครูสิตาก็เลยผลิตตัว SM สมส่วนมากินครั้งแรกนะคะครูพินน้ำหนักลงไปประมาณสี่โลเลยนะคะ กับตัวนี้เฮ้ยกินแล้วมันมีอาการข้างเคียงใจสั่นปวดหัวเวียนหัวอะไรไหมคะครูคะไม่มีค่ะทุกคนคะอร่อยมากค่ะนะคะ ปกติเรากินพวกกาแฟกินชานมอะไรอย่างนี้เนาะพวกที่ช่วยลดน้ำหนักอะเนาะเราจะกินไปแล้วมันรู้สึกจืดใช่ไหมคะแต่สำหรับตัว SM สมส่วนค่ะเขายังให้ความหวานนะคะเออนะคะแต่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะอร่อยนะคะเหมือนเดิมแต่น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลก็ไม่มีค่ะนะคะดังนั้นคุณพินกินตัวนี้อย่าแปลกใจว่าทำไมกินแล้วหุ่นดีกินแล้วนะคะน้ำหนักลงไปถึงสี่โลเลยที่สำคัญตัวนี้มีสารสกัดนะคะที่กินแล้วมันรู้สึกผิวพรรณสดใสมากเลยนะคะกับตัวนี้หลายคนทักเฮ้ยไปทำอะไรมาผิวใสกิน SM สมส่วนค่ะได้ทั้งหุ่นได้ทั้งผิวนะคะทุกคนบอกเลยค่ะว่ามันเลิศมากตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าครูพินกินเหมือนกินแทนที่แบบครูพินติดชาเขียวมากช่วงนั้นกินแล้วแบบน้ำหนักขึ้นอ่ะกินแทนชาเขียวไปเลยค่ะตอนนี้คือเลิกซื้อข้างนอกเลยนะคะมากินแค่ตัว SM สมส่วนนะคะปรากฏว่าเฮ้ยน้ำหนักลงด้วยได้หุ่นด้วยได้ผิวที่ใสด้วยนะคะบอกเลยว่านะมันเด็ดจริงนะคะกับ SM สมส่วนนะคะต้องกินถึงจะรู้นะคะว่าดีอย่างไรวันนี้ครูพินไปแล้ว